เวลาอาหารของกาเฟ่แล้วนะ กาเฟ่กินไหมปลาลูก เหนื่อยจานแล้ว เอ้า กินปลาเป็นตัวๆ กินได้ไหม โอ้ โอ้ ลูก โอ้ โอ้ ลองดูดิลูก กลืน กลืนได้ไหมลูก โอเคไหม เออ โอ้ เอ้า เอาใหม่นะ ใหญ่เกินไปเหรอลูก เออ กินได้ไหม กลืนลูก ใหญ่เกินไปป่ะ กินได้ป่ะ กินได้ป่ะ อุ้ย อุ้ย เก่ง ได้อาหารแล้วหนีแม่เลย โอ้ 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 เก่ง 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 เก่งสุดๆ ลูก เก่งมากลูก เก่งมากลูก เก่งมาก กลืนให้หมดลูก อ๋อ อ๋อ เข้าไปลูก เข้าไปลูก เออ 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 โคตรเก่งลูก เก่งมากครับ กาแฟเก่งมาก กาแฟ กาแฟ ระวังตกลูกนะ ได้แรงอกและปลาตัวอิ่มไปครึ่งวันเลยลูก ได้แรงอกครับแม่ บายใจแล้ว บายใจอยู่คนนั้นเลยลูกนะ